มาแล้วมาแล้ว วันนี้ พี่บ่าวจะมาทำหนมจีนนะได้ปลาแดงมา1 กิโลเดี๋ยวจะมาทำน้ำยาหนมจีนใต้ให้กินใครอยากกินก็ตามมาเลยนะ ต้มน้ำก่อนให้เดือด นะ พอน้ำเดือดเราก็ ใส่ไป ตะไคร้ ไคร้เรียกว่าไคร้บ้านเราปักใต้เรียกว่าไคร้กรุงเทพเรียกว่าตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ ใส่ลงไปแนะนำเดือดๆเลยค่อยมาใส่ปลาให้มันเดือดก่อนแป๊บนึง ปิดฝาไว้ นี่ น้ำเริ่มเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วนะใส่ใบมะกรูดลงไปให้หอมๆต้มปลาแดงนี่ต้มไปจะได้ไม่คาวน้ำเดือดๆใส่ไป เอาไปหมดเลย1 โลนี่เอาไว้ร้อยใส่ปลามากๆจะได้ร้อยๆปิดฝาไว้อีกทีนึงให้มันเดือดจะได้ไม่คาวไม่ต้องไปเปิดฝานะ ตั้งไว้สักพักนึงให้ปลาสุกก่อน เย่ปลาแดงสุกแล้วนี่ปลาสุกแล้วเราปิดแก๊สก่อนนะ ปึ๊บนี่ สุกแล้วเดี๋ยวเราตักปลาไปนะเราไปแกะเนื้อปลาทำน้ำยาหนมจีนกัน ตักปลาก่อน ปลาแดงเนี่ยที่เลือกใช้ปลาแดงเพราะว่าเนื้อมันอะหวานจะทำให้น้ำยาหนมจีนเนี่ยหวานร้อย เราไปทำได้ทั้งน้ำยาปลาน้ำยากะทินะแต่วันเนี้ยพี่จะทำน้ำยากะทิปักใต้ให้กิน จะลองได้ว่า จะน่ากินขนาดไหน 2 3 4 5 6 ตัวกำลังพอดี6 ตัว นี่ ปลาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ไปแกะเนื้อทำน้ำยาไปตำก่อนเดี๋ยวมาแลกกันว่าทำปรือ นี่ได้ปลามาแล้วเย็นแล้วเดี๋ยวแกะเนื้อปลาเอาไปตำกับพริกนะพริกแกงที่เตรียมไว้ทำน้ำยาหนมจีนเนี่ยมาแล้ววิธีการแกะปลา แกะเอาแต่เนื้อปลาอย่างเดียวกลางไม่เอาได้ติดก้อที่การไปโรงพยาบาล นะ นี่เอาแต่เนื้อมัน ค่อยๆแยกค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะเอาแต่เนื้อมัน ตึ๊บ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 ใส่เนื้อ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 ปลา แกะดีๆนะแต่ว่าอย่าให้กลางติดไปกลางติดถึงกินแบบไม่ได้ติดก้อ ติดก้อแล้วพี่บ้าวอยู่คนเดียวหลาถึงไม่ก็อีช่วยตาย ไม่ได้จะตายคนเดียว <laughs> แฟนก็มาไม่ก็ เขาว่าทำกับข้าวนะเวลาทำกับข้าวให้มีความสุขในการทำอาหารมันจะร้อยแต่จริงๆพี่บ่าวไม่เกี่ยวนะอาหารนี่ร้อยอยู่ที่การปรุงอ่ะร้อยมากๆมันร้อยเพเลยใส่เครื่องปรุงมากๆมันก็ร้อยมันรสชาติมันก็เข้มข้นนี่ใส่ถึงเครื่องกันภาษาใต้ไว้ถึงเครื่องจะมันก็ร้อย คนสมัยโบราณเขาว่าอะไรไม่รู้ ทำกับข้าวห้ามร้องเพลงมั่งอะไรมั่งในครัวร้องเปีย ถ้าร้องเพราะไม่เพราะก็ช่างมันนะ เนี่ยได้ปลาพันเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไปตำปลาเนี่ยตำ ชิมแหลกเดียว ร้อยวันนี้ หลังจากแกะปลาเรียบร้อยแล้วนี่ปลาแดงที่แกะมานี่ ก็ได้แบบนี้นี่ได้แบบนี้นะ เดี๋ยวพี่จะมาทำน้ำพริกสำหรับแกง ขั้นตอนแรกก็ใส่เลยนี่พริกแกงที่เตรียมไว้แล้วอันนี้ตำไว้หลายวันแล้วเดี๋ยววันหลังนะพี่จะมาตำให้ดูว่าการทำพริกแกงเนี่ยตำออกมาอย่างไง นี่ใส่ไป ถ้าชอบเผ็ดหมาก็ใส่พริกมากๆจะได้เผ็ดแบบสไตล์นี่ก็คือเผ็ดแล้ว เผ็ดหมากก็ไม่ได้เผ็ดหมากถึงเก้านะนึ่งแซ่บ ใส่ปลาลงไปนะ ตำให้มันเข้ากัน โอ้ รุ่นแล้ว <laughs> ไม่พลื้อสะอาดมือล้างเนี่ย โตนี่ก็เจ็บตลอดเวลาไม่พลื้อแต่ผ้าที่เจ็บหรือสะอาดไหมนะ ไม่พลื้อ นี่ ตามนะน้องใส่กะปิกันนะ ใส่เคยนะเคยนี่ติดใต้เขาเรียกว่าเคยแกง อย่าเอาเคยกุ้งมาทำนะเคยกุ้งมาทำน้ำพริกทำน้ำชุบเร็วน้ำพริกปากใต้เดี๋ยวน้ำชุบเดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะพี่บ่าวจะมาทิมน้ำชุบให้กิน เอาใส่เลยใส่หมดเลย ตามให้ข้าวกัน อ๋อ ล้น ตามขึ้น ตามไปตามไปตามไป ใครสนใจอยากกินนมจีนน้ำยาปักใต้กะมานะพี่ให้กินฟรี ทำแจกทุกอาทิตย์ทำแจกให้หมด โอ้มีกลางติดข้อตาย ตำไอเนื้อปลากับเครื่องนะกับพริกแกงเนี่ยน้ำพริกเนี่ยเขาภาษาอังกฤษเรียกน้ำพริกถ้าภาษาใต้เรียกว่าเครื่องแกง เครื่องแกงให้มันเข้ากัน แต่ว่าเนี้ยเอาไปทำได้ต้องน้ำยาที่เป็นน้ำยากะทิหรือว่าน้ำยาปลาก็ได้ แต่หลักๆวันนี้เราจะทำน้ำยา กะทิ นี่หลังจากเราตำพริกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำน้ำยากัน นะนี่พี่ก็ตั้งน้ำเลยน้ำเนี้ยเป็นน้ำที่พี่ต้มปลาอย่างเดียวนะพี่ไม่เอาน้ำนี้ทิ้งเพราะว่ามันจะได้ความหวานของเนื้อปลาจากน้ำนี้ แต่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ ตะไคร้มีไข่นะไข่กับใบกรูดภาษาไทยเรียกว่าไข่กับใบกรูดซึ่งนี่น้ำทีที่พี่จะทำน้ำยาที เดี๋ยวพี่ก็ใส่น้ำทีไป1 กิโลพี่ใส่หมดเลย จะได้1หม้อพอดี เราไม่ต้องรอให้กะทิมันแตกมันถ้าเกิดมันแตกมันมันจะเป็นมันเนี่ยเราก็แต่มันเดือดสักแป๊บเราก็ใส่เครื่องไปได้เลย แก๊สไม่ค่อยแรงแต่ไรบ้านนี่ หอม อันนี้ก็ไปกินแบบข้าวยำได้นะกินกับผักพอปลาทุกแล้วได้เครื่องแกงแล้วทำแบบข้าวยำแบบปักใต้อะเขาทำกันกินได้ ไปคลุกกับข้าวอะข้าวร้อนๆแล้วก็ใส่ผักกินได้เลยเป็นข้าวยำข้าวยำเครื่องอะนครก็จะเป็นข้าวยำเครื่องแต่ถ้าเกิดอะพวกภูเก็ตพวกสุราษฎร์เนี่ยจะเป็นข้าวยำน้ำบูดูภูเก็ตอะมันเยอะนะยำบูดูแต่พี่ไม่กินน้ำบูดูมันไม่ร้อยมันไม่ นี่ กลางไปดิติดคอเดี๋ยว ปลาแดงกลางๆมันหมากสักนิดแต่ว่าเนื้อมันหวานดีอะ นี่ น้ำทีเดือดเลยใส่เครื่องแกงได้เลย ใส่ไป เราไม่ต้องใส่ตักใส่ถ้วยใส่จานใส่ชามนี่เราตักจากกรกเลย แบบบานๆนะใช่ปะเรามันคนบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวก็หอมสะอาด <laughs> เห็นปะ น่ากิน เนื้อปลาต่างปีนะ โอเค ได้ นมจีนน้ำยาใต้น้ำยากะทิใต้ สูตรนครศรีธรรมราชพี่บ่าวทำเองนะน้องนะพี่บ่าวหรอยแรง เนี่ยรอเดือดสักแป๊บนึงประมาณสัก10 นาทีก็กินได้แล้ว แทนแทนแทนนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวโรยใบมะกรูดนิดบ้านเราแบบบานๆนั่นเราไม่ต้องไปซอยให้สวยงามใส่อยู่ชิคๆไปเนี่ยใช่ อันนี้ก็อร่อยเลย คน คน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  เดี๋ยวพี่เบาชิมเลยที่อร่อยไหม แต่คิดว่าอร่อยเลยนะที่มือไม่เคยตอกทีเดียว อร่อย ไปกินไง